เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เปิดใจถึงนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์และคิดว่าเก่งที่สุดในบรรดาแข้งทั้งหมด ส่วนจะเป็นใครกันนั้น และมีเหตุผลประกอบอย่างไรกันบ้าง วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh ขอพาเพื่อนๆ มาดูคำตอบจากนายใหญ่ชาวเยอรมันกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ คล็อปป์เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลแทนที่เบรนเดน ล็อดเจอร์ในเดือนตุลาคมปี 2015 และเขาก็ได้เซ็นสัญญากับนักเตะมากพรสวรรค์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมหลายต่อหลายคน ซาดิโอ มาเน่เป็นนักเตะที่เขาจับตามองมาตั้งแต่สมัยคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาก่อนจะได้ตัวมาร่วมงานกันสมใจที่ลิเวอร์พูลได้สนนราคา 30 ล้านปอนด์และในตอนนี้ค่าตัวของเขาคงพุ่งสูงกว่านั้นไม่ต่ำกว่า 4 หรือ 5 เท่า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่เคยเป็นคนที่ล้มเหลวกับเชลซีและไปชุบตัวที่อิตาลีก็ถูกดึงตัวเข้ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เขาพัฒนาจากผู้เล่นในตำแหน่งปีกจนกลายมาเป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่อันตรายที่สุดของพรีเมียร์ลีกทำให้มูลค่าของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่เวอร์กิล ฟานไดค์ที่ทุ่มเงินซื้อตัวมาจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยสนนราคา 75 ล้านปอนด์ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทุกเพนนีและเข้ามาเปลี่ยนโฉมเกมรับของทีมไปอย่างสิ้นเชิง แม้กระทั่งอลิสัน เบเกอร์ที่ถูกดึงตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 65 ล้านปอนด์ก็แสดงให้เห็นเช่นกันว่าฝีมือไม่เป็นสองรองใครในตำแหน่งผู้รักษาประตู ทั้งนี้มันยังมีนักเตะคนอื่นๆอีกมากมายอาทิแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน จอร์จินิโอ ไวนาลดุม และคนอื่นๆที่โชว์ฝีเท้าได้เกินค่าตัวไปมาก อย่างไรก็ตามเมื่อถูกนักข่าวสอบถามว่าใครคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของเขานับตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนที่เมอร์ซี่ไซด์คล็อปป์ก็ไม่ได้เลือกนักเตะที่กล่าวมาในข้างต้นเลย ทว่าเขากลับเลือกที่จะยกย่องคนที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของสโมสรอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ที่พัฒนาตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดของโลกด้วยวัยเพียง 21 ปี มันต้องเป็นเทรนต์ คล็อปป์กล่าว เราอาจจะไม่ได้ซื้อเขาเข้ามาแต่เป๊ป รินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของผมนำเขามาและบอกกับผมว่าเด็กคนนี้เล่นมิดฟิลด์ให้กับผมได้เขาเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กเขาเล่นปีกขวาหรือปีกซ้ายก็ได้ด้วยจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นมาสู่ทีมและเขาก็มีเพียงปัญหาเดียวเท่านั้นเพราะเทรนต์ยังไม่ฟิตพอแต่เขายังเป็นเด็กมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยที่เขาจะไม่ฟิตพอแต่เราเห็นได้ในทันทีว่าเด็กคนนี้มีความชาญฉลาดในการเล่นฟุตบอล เมื่อเขาไม่ฟิตพอเราจึงต้องจัดการในเรื่องนั้น จากนั้นเขาก็พัฒนาขึ้นมาด้วยตนเองจนน่าเหลือเชื่อจริงๆ และมันก็สุดยอดมากที่ได้เห็นเช่นนั้น เขาอาจมีเล่นผิดพลาดไปบ้าง แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ ทั้งนี้แม้จะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับลิเวอร์พูล แต่ความเป็นจริงแล้ว เทรนต์คือหัวใจในการทำเกมรุกของทีม และทำแอสซิสต์ได้มากกว่านักเตะคนอื่นใดในพรีเมียร์ลีกเมื่อนับรวมตลอด 2 ฤดูกาลหลัง ส่วนเรื่องของเกมรับที่เคยเป็นจุดอ่อนตอนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แรกๆ ก็พัฒนาขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่คล็อปป์จะเลือกให้เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุด แม้จะไม่ใช่การซื้อมาจากภายนอกสโมสรก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ